สวัสดีค่ะมิย่านะคะ วันนี้นะคะหนูก็มาในธีมทองเจือบุก The Big Kitchen นะคะ ก็ตอนที่คุณพ่อมานะคะ คุณพ่อก็ได้ทำเมนูข้าวซอย ส่วนพี่เซียก็ได้ทำเมนูริซอตโต้พะโล้นะคะ วันนี้หนูก็จะไม่น้อยหน้าค่ะ แล้วแบบวัตถุดิบโปรดของหนูเลยนะคะ ก็คือทรัฟเฟิลค่ะค่ะก็จริงๆมันเริ่มจากที่หนูไป chef's table กับเพื่อนค่ะ แล้วก็ได้ชิมแบบทรัฟเฟิลเป็นครั้งแรกแล้วหนูบอกว่าอร่อยมากมามีมามีต้องไปลอง กลายเป็นว่าหนูแบบรักทรัฟเฟิลมากๆ แล้วก็ในวันไหนๆนะคะ ที่หนูต้องออกไปทำงานข้างนอก หรือว่าแบบทานอาหารข้างนอกแบบเร็วๆนะคะ หนูก็จะเลือกเมนูเย็นตาโฟค่ะ ซึ่งแบบต่างกันมากๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นเมนูโปรดของหนูเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจากที่ตอนเด็กๆ หนูเริ่มกิน เพราะว่าหนูชอบสีชมพูนะคะ โตมาก็คือชอบมากๆ ในเมื่อหนูได้มาเยือน The Big Kitchen แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเชฟเอียนกับพี่แซคนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวกับโจทย์หนูดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าเป็นโจทย์อะไรเดี๋ยวหนูไปบอกข้างในนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียนปลายเดือนมิถุนายนแล้ว
โอ้โห พี่เดือนหน้าเป็นไงบ้างฝนยังตกเยอะอยู่ไหมครับ
เดือนหน้าฝนก็ยังมี แล้วก็ช่วงฝนน้อยๆแบบช่วงปลายเดือนเงี้ยมันยังต่อไปเดือนหน้าอีกนิดนึง
ครับ
อย่างเงี้ยอากาศมันจะดูแบบเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ฝนเยอะหน่อย ตอนนี้ฝนลดลง
ครับ
ระวังรักษาสุขภาพกันด้วย
ใช่ครับ
งั้นดูรายการ The Big Kitchen ทำอาหารเพื่อจะได้มีมุมดีๆ ให้สุขภาพดีนะครับเชฟ
ใช่ครับว่าแต่ว่าวันนี้ครัวใครมา
วันนี้สาวสวยครับเชฟ
สาวสวย
เอาใจเชฟอีกแล้วแต่เขาบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นแมตช์สำคัญ
ครับ
ตระกูลทองเจือบุกครัว
โอ้โห
The Big Kitchen อีกแล้ว
จะบอกนะว่าพาโรเตอร์มา
โรเตอร์ลูกชายคนเล็ก งั้นใคร
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ อยากได้อะไรนะ
อยากได้ทรัฟเฟิลค่ะหนูก็อยากมีกุ้งแม่น้ำค่ะ ขอแบบไซส์ใหญ่ๆใหญ่กว่าหน้าหนู
กุ้งไหมนะ โอ้โห
<laughs> ค่ะ
ไม่หนูไม่ขอกินไก่บ้านบ้างอะฮะน้อง
เอ อ มิย่าทองเจือโอ้โหบ้านนี้ครับทั้งหล่อทั้งสวยทั้งบ้านเลย
เป็นไง น้องโรเตอร์ฝากมาบอกว่าชอบเชฟเอียนมากนะ
โอ้โห
คราวหน้าขอจองนะ
ผมก็ถึงว่านึกว่าน้องจะมา
นี่ไง
พาบุกบ้าน
เดี๋ยวคราวหน้ามาเอามาทั้งครอบครัวนะ
ครับ
ครัวแย่แน่เลยนะเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ เอาละครับได้เวลาแล้วที่จะไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการไปดูว่าวันนี้น้องมิย่าทองเจือจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับพบกับน้องมิย่าทองเจือเลยครับเชิญเลยครับ
อืม
เชิญครับมิย่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ โอ้โห
อืม
ขนแฟนคลับมาด้วยครับ
ใช่
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ครอบครัวทองเจือบุกครัว
อืม
The Big Kitchen
อืม
ใช่ค่ะ
ยังขาดอีกหนึ่ง
อืม
หนูค่ะ แล้วก็น้องโรเตอร์ค่ะ ใช่
นะเดี๋ยวก็คงจะมีน้องโรเตอร์ตามมานะ
ใช่ค่ะ
มันมาที่โจทย์พิชิตฝันของหนู
ครับ
ได้
ยังไม่ยอมบอก
ใช่ค่ะ
จะเป็นโจทย์พิชิตฝันให้เชฟเอียนยังไงครับ
พร้อมฟังกันไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ
ได้ค่ะก็ของหนูนะคะ
ยังไงครับ
เมนูของหนูก็ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟในสไตล์
อืม
Big Kitchen
โอ
ค่ะที่แบบเด็กอินเตอร์แบบหนูไม่เคยทานมาก่อนค่ะ
้ โอ้โห หนักใจเลยครับ
ยังไงครับมันจะไปยังไงได้บ้าง
อืม
เราจะต้องใส่แบบวัตถุดิบพรีเมียมไหมคะ
อ๋อ
โอ้
ใช่
อยากได้อะไรนะ
อยากได้ทรัฟเฟิลค่ะ
โอ้โห นี่มันจะเข้ากันแล้วพี่
นั่นน่ะสิผมงงกับเมนูน้องมิย่ามากเลยอ่ะ
ทรัฟเฟิล
เย็นตาโฟที่ชามเท่าไหร่นะครับ
ชามละประมาณ30ใช่
30 ทัฟเฟิลเหรอครับ
ทับเท่าเนี่ยประมาณโลนึงก็ประมาณ60,000นะครับ ช่วงกำลังแบบ peak ๆเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วเย็นตาโฟจานนี้มันจะขนาดไหนครับเนี่ย
อืม
ก็ยืนยิ้มตั้งนานที่โจทย์ข้อเดียวใช่ไหมเชฟอินหวานเลยนะนี่อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ
อ้าวไม่มีเหรอ
มีอีก
ใช่มีอีกค่ะใช่หนูก็อยากมีกุ้งแม่น้ำค่ะ
มีอีกเหรอครับยังไงครับ
ขอแบบไซส์ใหญ่ๆใหญ่กว่าหน้าหนู
กุ้งไหมนะ โอ้โห
<laughs> ใช่ที่แบบอยากให้มันเห็นแล้วแบบไล่ยุ่มหัวแล้วก็อยากแบบขย้ำเข้าปาก
กุ้ง
เด็กอินเตอร์เข้ามา
ค่ะ
ครับ
เขาขอทัฟเฟิลอย่างนี้
ครับ
กุ้งแม่น้ำงี้
ครับ
ค่ะ
ไม่หนูไม่ขอกินไก่บ้านบ้างนะฮะน้อง
เอ อ
ดูแล้วไม่น่าจะยาก
กำลังคิดนี้พูดไปคิดไปด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้คิดไปอยู่
อ่า งั้นต้องตอบสิครับงั้น
ครับ วันนี้ครับเชฟก็จะเนรมิตนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแบบที่เด็กอินเตอร์คนนี้นะฮะ เอาแบบว่าให้ตะลึงปึ้งสุดๆไปเลย
ว้าวตะลึงปึ้งเลยนะมิย่านะ
ค่ะ
อย่าลืมเขามีกุ้งแม่น้ำนะครับเชฟ
ที่ขอกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่มาเนี่ยวันนี้บอกเลยบอกว่านี่เขาบอกว่าใหญ่กว่าหน้าของ มิย่าแน่นอน
ว้าว
นะ เห็นแล้วนี่แบบยุ้มหัวอยากจะเข้าไปขย้ำของแท้
โอ้ นี่ไงเย็นตาโฟชามนี้จะไม่ใช่ชามหลักสิบ มันจะเป็นชามหลักหมื่น ด้วยฝีมือเชฟเอียน
ครับ
เพื่อเด็กอินเตอร์มิย่า
ถึงแน่นอนครับพี่หลักหมื่นไม่ต้องกลัว
โอ้โห เย็นตาโฟอะไรกันนี่ที่ต้องมีเห็ดทรัฟเฟิลวัตถุดิบต่างชาติระดับหรูกิโลละครึ่งแสนเข้ามาแจม หรือนี่จะเป็นมิติใหม่ของเย็นตาโฟที่แหวกสุดมีจานเดียวในโลกกันแน่ แค่ฟังโจทย์วัตถุดิบและอาหารที่สาวน้อยมิย่าทองเจือ จินตนาการโจทย์เอาไว้ ก็ยิ่งน่าลุ้นจริงๆว่าขั้นตอนจะยากแค่ไหน และเชฟเอียนจะทำให้ตรงกับโจทย์ของเธอ จนเกิดเป็นเย็นตาโฟจานใหม่หรือเปล่า พลาดไม่ได้เด็ดขาด พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นทั้งหมดกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปลงครัวพร้อมเชฟเอียนและพี่แซคเพื่อดูการแก้โจทย์พิชิตฝันให้กับมิย่าทองเจือ ที่ผูกพันกับเห็ดทรัฟเฟิลวัตถุดิบสุดหรู ราคากิโลละร่วมครึ่งแสน รวมถึงเย็นตาโฟที่ผูกพันไม่แพ้กันมาตั้งแต่เด็ก แล้ววันนี้จะนำสองอย่างที่ต่างกันสุดขั้วมาเป็นจานพิชิตฝัน พร้อมสอดแทรกโจทย์ต่างๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 ขอเย็นตาโฟที่แบบเด็กอินเตอร์ไม่เคยทานมาก่อนอย่างที่ไม่มีใครเคยทำ ข้อที่ 2 ขอวัตถุดิบระดับอภิมหาพรีเมียมอย่างเห็ดทรัฟเฟิลมาเป็นไฮไลท์ก่อนเสิร์ฟ และข้อสุดท้ายขอกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่เท่าหน้า เห็นแล้วอยากจะหยุมหัวขย้ำเข้าปากทันที และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมด ที่จะเป็นองค์ประกอบแต่ละส่วนในการแก้โจทย์ของเย็นตาโฟชามนี้ ซึ่งเย็นตาโฟจานแปลกใหม่นี้จะมีขั้นตอนซับซ้อนและเทคนิคที่ยากง่ายขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
มาวันนี้เราจะมาได้เห็นเย็นตาโฟสไตล์ The Big Kitchen เมนูพิชิตฝันของน้องมิย่าเชิญเชฟ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับอย่างแรกเลยนะครับก็ที่น้องมิย่าขอไว้บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าอยากได้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ใหญ่กว่าหน้านะ
อุ๊ย
ๆใช่
ว้าวจะได้เห็นแล้ว
นี่ครับ
ว้า
ว้า
วตัวใหญ่มาก
ย เอ้ยยกขึ้นมา
นี่
ใหญ่กว่าหน้าหนูจริง
โอ้โห
ปูมา
เชฟ
ครับ
ๆใหญ่กว่ามือ
ทรัฟเฟิล
ครับ
ก็ราคาสูงแล้ว
ใช่ครับ
แล้วกุ้ง2ตัวนี้นะครับ
ก็ตัวนี้คือเกือบ 2,000 ครับเกือบเหยียบ 2,000 ใช่นะครับตอนนี้ผมก็จะนำมันกุ้งออกมาก่อนนะครับเพื่อ
เกือบ 2,000 บาท
อืมค่ะ
ต้องการที่จะเอามันกุ้งเนี่ยครับยัดกลับไปใน หัวกุ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะตักมันกุ้งออกมา
มันกุ้งฟูมาก
ใช่ไหมครับ
ใช
ดูน่ากินมาก
่
นะครับผมก็จะแบะ
โอ
โอ้โห้ ตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็จะใช้มีดนะครับผ่าตรงกลางลำตัวเลยนะครับ
อืม
เพื่อต้องการที่จะนำกุ้งเนี่ยไปย่าง ตักมันกุ้งออกโอ้โหดูมันกุ้ง
อืม
โอ้
โอ้โห โอเค
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้กุ้งแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาก้ามใส่เข้าไปในเตาอบก่อน หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะใช้มันกุ้งเนี่ยมาปรุงนะครับผสม เราจะแบ่งออกเป็น2อย่างอย่างแรกนะครับตัวนี้จะเป็นซอสเย็นตาโฟ
โอ้ใส่เข้าไปในนี้เลยเหรอคะโอ
ผสมเข้าด้วยกั้นเลยนะครับ
อืม
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ
ส่วนที่2นะครับผมจะแยกออกมานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแบบตัวที่ น้องเมยาชอบมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมจะใช้อันนี้เป็น truffle paste
<gasps> โอ
ผ้สมเข้าไปนะครับ
เยอะมากค่ะ
ครับ ขอซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ
ครับ
สำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีสะอาดถูกหลักอนามัยใช้หมักใช้ปรุงได้หลากหลายเมนูและวันนี้มาเติมรสเค็มกลมกล่อมให้กับซอสของเรานัวยิ่งขึ้นเลย
วันนี้ให้พี่ย่าช่วยคนให้เชฟทีนะครับสองตัวนี้เลย
ได้ค่ะ
อืม
สองตัวนี้เลยช่วยคน ตัวนี้นี่ครับพี่แซคเราก็จะเอาส่วนที่เป็นทรัฟเฟิลเนี่ยกลับมาโปะไว้อยู่บนมันกุ้งนั่น
อ่า
นี้นะ
แหละครับ
อ่าใส่
คะ
ทั้งสองตัวเลยสองตัวเลยครับเอาเยอะๆเลยครับ
เยอะแค่ไหนครับเชฟ อ่า
<laughs> ได้ค่ะ
อืม
โอเคส่วนที่2นะครับเราก็จะใช้ตัวที่เป็นมันกุ้งผสมซอสเย็นตาโฟเนี่ย
อ่า
ให้น้องมิยาช่วยทา
อื
ได้ค่ะ
ม
น่าทานแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคพอแล้วครับผมไปชักน้อง
ได้
มิยานะครับช่วยตามเชฟมาที
ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างคะเชฟ
โอเคนี่เลยปลาหมึกนะครับ
ค่ะ
มาตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับนี่ผมได้เตรียมเส้นมาเลยครับพาสต้าเส้นบุกครับ
ฮะ
ทำจากรากไม้ครับ
อ๋อ
เส้นบุกเนี่ยดีมากเลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วยังแบบว่าให้เหมือนกับว่า mouthfeel ของเราเนี่ยยังได้แบบเหมือนกับกินเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นส่วนที่ เป็น plant based ส่วนที่ดีมากครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาลวกแมงกะพรุน
อืม
นะครับผมจะลวกแมงกะพรุนก่อนนะครับ ตอนนี้แมงกะพรุนนะครับ
อื
ได้แล้วนะครับ
ม
มาบึกกรอบ
ค่ะ
อุ่นเส้นนิดนึงนะครับเส้นสุกมา
อืม
โอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ร้อนๆหน่อยนึง
้
ขอเช็ค กุ้งของเราอีกแป๊บนึงครับ
กุ้งมัน
น่าทานมากใช่
แดงน่ากินอ่ะ
เอาตัวนี้ประคองลงถาดก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ไม่ลงจานไม่ใช่ลงถาด
ได้ค่ะ
อืม
ลงจาน นะโอ้ดีเลยครับ โอ้โหพี่แซคเป็นไงล่ะเข้าครัวนี่แบบถนัดเลยหยิบ
อ่า น่าเลยครับ
จับปุ๊บ
โอ้โห
ได้เลย
ได้เลยอ่ะ
นี่
ไม่มีเก้ๆกังๆเลยอ่ะ
โอ้โห นี่หนามกุ้งตำ
อืม
อ่า
อ้าวเอาไปลงกระทะทำอะไรอะครับเชฟ
แล้วก็เอาน้ำที่เราย่างกุ้งที่เหลือเมื่อกี้นี้นะครับ
อืม
มาทำเป็นซอสชมพูครับ ตัวนี้ก็จะมีมันกุ้งอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซอสก็ค่อนข้างที่จะข้นนิดนึงนะครับ
อ่า ใช่
ได้
ผมก็เลยอาจจะต้องปรุงด้วยกับน้ำที่เราลวกปลาหมึกกรอบ
อ๋อ
อืม
พี่แซคครับขอซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับ
ครับ ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง
ครับแล้วก็ขอซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ผมว่ารสชาตินี่มันยังไม่มีความเผ็ดเดี๋ยวผมจะใส่พริกเพิ่มนะครับแต่ว่า
อืม
ให้มิย่าเขาใส่
อ่า
<laughs> ได้ค่ะ
เอาแบบว่า
อ่าหนูอยากกินเผ็ดแค่ไหนใส่
ได้
มา
เลย
เลย
อ่าให้เลือกเอาเองเลย
เอาสัก เท่านี้
ฮะ จริงเหรอ
<laughs> หนูไม่ทานเผ็ดค่ะ
พริก
พี่คิดว่าแบบเคลียร์พริกก่อนอะไรเงี้ยทดลองก่อน
ใช่เหรอ อ๋อเอานิดเดียวค่ะ <laughs> เอาจริงค่ะ
เอาจริงเหรอ นั่นคือเอาจริง
เรามี นี่เลย
อ๋อ
โอ้
ผักบุ้งไทยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เราหั่นเป็นแบบเส้น
อืม
โอ
อ่
้
ๆนะครับ
า
อ๋อหนูไม่เคยทาน
เพื่อต้องการที่จะเป็นเหมือนเป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋
อ่า
นะครับ
อ
ใส่
โอ้ เมนูนี้แป้งไม่มีเลยนะเนี่ย
อันที่สองนะครับนี่เลยเป็น
ค่ะ
เส้นบุกนะครับไม่มี
ค่ะ
อ่า
แป้งเหมือนกัน
ว้าว
ว้าว
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ
ค่ะ
เราแบบเป็นเน้นที่เนื้อ
เคยกินไหมเคยกินไหม
ปลาหมึกกรอบ
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยอ่ะน้องย่ายังไม่เคย
ยังไม่เคย
ครับตอนนี้เราก็จะมาผสมให้เข้าด้วยกัน
อ๋อแบบนี้เลย
ตอนนี้มาถึงเวลา
ว้าว
มาลงจานกัน
และตอนนี้เชฟเอียนก็ได้เตรียมองค์ประกอบต่างๆในแต่ละโจทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าขั้นตอนในแต่ละส่วนจะแตกต่างจากการทำเย็นตาโฟทั่วๆไป ตั้งแต่ตัวเครื่อง น้ำซุป ยันตัวเส้น ซึ่งทำให้น่าลุ้นและน่าจับตาดูกันว่าเชฟเอียนและพี่แซคจะตีความและ create เย็นตาโฟได้ตรงกับโจทย์ในจินตนาการของมิย่าหรือไม่ และทรงของเย็นตาโฟชามนี้จะออกมาเป็นจานเดียวที่มีในโลกอย่างไร พักกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาลุ้นกันต่อในช่วงสุดท้ายที่ตอนนี้องค์ประกอบต่างๆของเย็นตาโฟในโจทย์พิชิตฝันของมิย่าทองเจือก็พร้อมที่จะลงจานแล้ว ทั้งส่วนของตัวกุ้งและมันกุ้งแม่น้ำที่เคลือบไปด้วยซอสชมพู หรือซอสเย็นตาโฟที่ผสมมันกุ้งแม่น้ำทั้งส่วนของซอสชมพู และส่วนของเครื่องแมงกะพรุนลวก ปลาหมึกกรอบลวก รวมถึงเส้นพาสต้าบุก และผักบุ้งแบบเส้นลวก ซึ่งทั้งหมดเชฟเอียนจะ create เย็นตาโฟในรูปแบบไหน และจะแตกต่างจากเย็นตาโฟที่มิย่าและคุณผู้ชมเคยกินมาหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
กำลังเป็นเมนูจานใหม่
เป็นเมนูที่สามารถเสิร์ฟใน Fine Dining ได้
น่า มันคือการขอเมนูเย็นตาโฟอยู่นะเนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ขอมา
ค่ะ
ยังไม่พอครับ
ยังไม่พออีกเหรอครับ
ยังไม่พอครับ
อะไรเหรอครับเชฟ
นี่เลย
Oh my god
ไข่ปลาแซลมอน
อืม
นะครับเราก็จะมีตัวทรัฟเฟิล
ค่ะ
ที่แบบน้องบอกว่าชอบ
อ่า
ว้าว
ที่จริงนี่เราไปเสิร์ฟที่โต๊ะ
จุบ
เนี่ย
โอ้โห
ถึงได้บอกว่าฝันดีเลยอ่ะโอ้โหเติมด้วย
ไข่ปลาแซลมอน
อิคุระ สีชมพูเป็นไงครับ
อืม
นี่เราแทบจะมองไม่เห็นเส้นเย็น
จานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
The Big Kitchen ขอตั้งชื่อจานนี้ว่า พาสต้าซอสชมพูกับราชาเห็ดทรัฟเฟิล
เมนูพิชิตฝันของมิย่าทองเจือเย้
และนี่ก็คือเมนูพาสต้าซอสชมพูกับราชาเห็ดทรัฟเฟิลที่เชฟเอียนดีไซน์ออกมาให้อยู่ในรูปแบบเย็นตาโฟแห้งในรูปลักษณ์ใหม่ โดยที่ตัวกุ้งแม่น้ำและส่วนหัวกุ้งแม่น้ำจะเคลือบไปด้วยซอสชมพู หรือซอสเย็นตาโฟที่ผสมมันกุ้งแม่น้ำแล้วย่างให้เนื้อสุกกำลังเด้ง ในขณะที่ตัวซอสชมพูก็มีความเข้มข้น มีส่วนผสมของน้ำย่างกุ้งแม่น้ำรวมถึงตัวมันกุ้ง พร้อมทรัฟเฟิลเพจที่ปรุงรสชาติด้วยตราแม่ครัวอย่างเข้มข้น เสิร์ฟเคียงมาด้วยเส้นพาสต้าที่ทำจากเส้นบุก และผักบุ้งไทยที่ create มาในแบบเส้นก๋วยเตี๋ยว พร้อมด้วยตัวปลาหมึกกรอบลวก แมงกะพรุนลวก ตามด้วยไฮไลท์วัตถุดิบสุดหรูกับเห็ดทรัฟเฟิลสไลด์ที่ top มาแบบจุกๆ พร้อมเติมรสชาติเค็มละมุนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะด้วยตัวไข่ปลาแซลมอน และตบท้ายด้วยดอกไม้กินได้อย่างอลังการ ซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันมิย่าทองเจือได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
ให้เธอชิมเลยนะครับเชฟ
ก็ชิมเลยครับ
อ่
จะรอช้
ได้ค่ะ
า
า
เราเวลามานานแล้ว
ลุยเลย
อันนี้ก็จะเป็นเส้นเย็นตาโฟที่มีอีกุระ
อ่
ด้วยข้างบนเป็นท็อปปิ้ง
อืม
า
นี่ค่ะ
น้องจะทานแยกทีละอย่าง
อันนี้เป็นกุ้งก่อน
เฮ้ยรสชาติเป็นยังไงกุ้งก่อน
มันกุ้งค่ะมันกุ้ง
อ่า
อันนี้ทรัฟเฟิลแบบเยอะมากค่ะ
อื ม
<laughs> นี่นะคะ
อ่า
กลิ่นแบบทะลุจมูกมากค่ะ
อืม
อืม
ขอเสิร์ฟไว้ก่อนค่ะ
ความอร่อยมาที่หนึ่ง
นี่ค่ะคำนี้มีทุกอย่างคำนี้น่าจะสัก250
มา
บาท
โอ้โหคำเดียวเนี่ยนะ
<laughs> นี่ค่ะ
น้องมิย่าเป็น
อืม ครับ
ค่ะ
ไงครับหลังจากได้ชิมเดี๋ยวลองบอกความรู้สึกให้ผู้ชมทางบ้านทราบหน่อย
ค่ะ
อืม
บอกอย่างแรกคืออร่อยมากๆค่ะ ก็คือรสชาติแบบละมุนมากๆ
อืม
เพราะว่ามันมีมันกุ้งค่ะ แล้วก็มี
ครับ
อืม
รสชาติ signature ของเย็นตาโฟค่ะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วพอเคี้ยวไปแล้วก็จะมีกลิ่นทรัฟเฟิลตีขึ้นมาค่ะ
โอ้โห
ก็คือแบบ
อืม
perfect มากๆค่ะ
โอ้โห
ตอนที่แยกกินทีละอย่าง
ค่ะ
ครับ
หนูรู้สึกเป็นยังไงบ้างในแต่ละอย่างที่กิน
ค่ะก็อย่างแรกก็เลยก็คือกุ้งค่ะกุ้งก็คือ
อืม
อืม
แน่นมากค่ะแล้วก็นุ่มมากๆค่ะแถม
แน่นเลย อ่า
มีซอสด้วยค่ะก็ทำให้แบบกุ้งมันยิ่งแบบนัวขึ้น
อืม
อื
ค่ะแล้วก็
ม
อืม
ตัวเส้นใช่ไหมคะตัวเส้นก็อย่างที่เชฟบอกก็คือรสชาติอร่อยมากๆค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าทานแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นแบบ plant based ก็คือจะไม่รู้เลยค่ะ
นะฮะ อืม
อ๋อขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวซอสก็อร่อยมากๆค่ะ
อ่า
ใช่
เมื่อทุกอย่างรวมกันคำสุดท้ายตรงนั้นคือคำตัดสินเลยอ่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไง
คำสุดท้ายก็คืออร่อยมากๆน่าจะเป็นแบบ dish ที่อร่อยที่สุดแบบ คำที่อร่อยที่สุดค่ะ
อ๋อ
จริงๆค่ะอร่อยมากเพราะว่าแบบได้เขาเรียกได้ส่วนผสมทุกอย่างที่หนูชอบในวัตถุดิบทุกอย่างอยู่ด้วยกันในคำเดียวค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
งั้นทั้งหมด3ข้อในวันนี้พิชิตฝันมิย่าหรือไม่ครับ
ค่ะ พิชิตฝันหนูแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นจานที่อร่อยมากๆค่ะ
โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว
ค่ะ
เมนูจานเดียวในโลกเกิดขึ้นใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครัว The Big Kitchen
โอ้ไม่มีเคยมีแบบนี้มาก่อนเลยครับเย็นตาโฟ
ใช่
โอ้โหแล้วป๋าเอียนจัดให้จานละหมื่นเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่คือความสุขบนครัว The Big Kitchen ที่เกิด
ครับ
ค่ะ
จากเรื่องราวของน้องมิย่า
ใช่ใช่
ค่ะ
โอ้โหขอบคุณน้องมิย่ามากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก
ที่มาร่วม
ค่ะ
ครับ
รายการ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่ามีความสุขอย่างมากกับเมนูใหม่ในครัว
ค่ะ
The Big Kitchen วันนี้และหวังว่าจะมีเมนูนี้อยู่ที่บ้านของผู้ชมนะครับหรือในร้านที่ใครอยากจะไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เนาะ
อื มได้เลยครับ
ค่ะ
เรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนรังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิย่า นะ
อืมหอมมาก
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
สำหรับใครนะคะที่ดูเมนูของหนูเสร็จแล้วนะคะแล้วอยากดูเมนูอื่นก็สามารถกด subscribe ได้ที่สถานีรักโลกนะคะ